ตึงตึงตึงฮีกับกับ ฮีกับกับ ฮีกับกับ สนุกไหมคะ
สนุกอะ
<laughs> สนุกจ้ะ สนุกไหม
ชมพู่โยกไปแล้ว
ลูกจุขาด
ชมพู่โยกเองก็ได้นั่น
ลุงจูถ่ายอะไร ลุงจูถ่ายอะไรคะ
ถ่ายชมพู่
ขี่ม้ากับกับ
ชมพู่ทำอะไรอยู่คะ
ขี่ม้ากับกับ
อ่ะขึ้นเลย
สนุกไหมเอ่ย
ชมพู่เอาเท้ามาวางตรงนี้ได้ไหม ลองวางดูถึงไหมขาถึงไหม อ่ะหลังคือจะโยกเอง
ถ่ายคลิปวิดีโอหนึ่งหนุ่มกับหนึ่งสาว
ไม่ถึงก็ไม่เป็นไรไม่ถึงก็ไม่เป็นไรอ่ะ
ลูกจูชมพู่
อันนี้คือลุงจ
อ่ะชมพู่ทำเอูง
อันนี้คือน้องชมพู่ อันนี้นะหงเป็นผู้ถ่ายทำรายการ ใช่ไหมคะ
อันโน้นวัว ของใคร
วัวเหรอ ไหน
โอ้ย อันนั้นวัวของใครกินหญ้าอยู่
อันนี้คือวัวใช่ไหม
วัว ใช่อันคือวัว วัวหรือโค อันนี้เล่นสนุกกับเพื่อนนะมันมันโยกแบบนั้นนะ ใช่ไหมชมพู่อันนี้มันเล่นสนุกกับเพื่อนนะคะ
น้าหงนั่งตรงนั้น น้าหงเอากระเป๋าของชมพู่
ไหนอ่ะ
อืม
กระเป๋าของชมพู่
ชมพู่จะเดินทางแล้วชมพู่จะขี่ม้าขี่ม้าไปในเมือง
ลุงจูยิ้มสิรอๆหน่อย
ชมพู่จะไปตลาด
<laughs>
ชมพู่จะไปตลาดโอ้ ว้าว โอ้ชมพู่แรงดีมากเลย